วันนี้ Bangkok Auto Salon นะครับในช่วง Auto Review ก็วันนี้ผมอยู่กับน้องช้างนะครับของ Millennium Auto นะฮะดูแลมินิอยู่นะฮะเป็นไงฮะรุ่นนี้ Mini Countryman ตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปี มีอะไรพิเศษครับ
โอเคครับสำหรับเรื่องขอยิงด้วยแคมเปญก่อนแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญตัวนี้ครับจะเริ่มต้นอยู่ที่
ครับ
1,990,000 บาท ราคาไม่ถึง 2 ล้าน จากราคาเต็มที่เคยตั้งไว้ 2,290,000 บาทนะครับและดอกเบี้ยนะครับ 0%นานสูงสุด 5 ปี ยังไม่พอมาพร้อมกับ MSI นานสูงสุด 10 ปี และ warranty อีก 5 ปีด้วยกันทีเดียว
โอ้โห
จุกๆใช้กันยาวๆเลยครับพี่
ได้ยินเรื่อง MSI 10 ปีนี่โหมัน นานจริงๆนะฮะแล้วก็จากราคาที่ เกิน 2 ล้านนะครับตอนนี้ เบียดลงมาต่ำกว่า 2 ล้านนิดหนึ่งนะฮะโอ้โหตลาดรถตอนนี้นะครับในช่วงท้ายปีสำหรับรถราคาเรนจ์อยู่ที่ประมาณสัก 1.7 ล้าน หรือ 1.5 ล้านไปถึง 2 ล้านนี่แข่งกันเข้มข้นมากนะครับมีให้เลือกมากมายนี่กลายเป็นออปชั่นที่ดีเลยนะฮะแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะสำหรับใครที่ไม่คุ้นกับ Mini Countryman อาจจะไม่รู้เป็น SAV นะครับเป็น Sport Activity Vehicle จุดเด่นอยู่ตรงไหนครับคุณช้างครับ
ใช่ โอเคครับ จุดเด่นครับความเป็นมินิครับผมเรื่องของการขับขี่ที่สนุกขึ้นลงสบายขนของได้เยอะและที่สำคัญได้แบรนด์มินิไปขับนะครับผมเรื่องของออปชันความปลอดภัยนั้น
อืม
เรามาตรฐานเดียวกับ BMW อยู่แล้วนะครับตัวนี้
อืม
และเรื่องของแน่นอนการขับขี่ต้องลองให้คุณเองครับสนุกจริงๆตัวนี้
อ่า
ขับโคตรมันพี่
เป็นการขับเคลื่อนล้อหน้า
ถูกต้องครับ
นะครับ
เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 Twin Power Turbo นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 192 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 280 นิวตัน เกียร์เป็นเกียร์ dual clutch แบบ 7 speed เป็นแบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ แรงม้าดูไม่เยอะ แต่ว่าเรื่องของ feeling การขับขี่นะต้องบอกว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้
Dual Clutch เนี่ยถ้าใครเข้าโหมดแบบถ้าใช้ sequential gear นะฮะ เวลาสับเปลี่ยนเกียร์เองมันจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแม้กระทั่งใช้โหมดออโต้ฮะคุณขับไปแค่เอาเท้ากดคันเร่งแค่นี้เกียร์มันเปลี่ยนตามจังหวะเนี่ยมันจะเร็วกว่าพวก ที่ไม่ใช่ double clutch นะครับ
ถูกต้องแล้วครับได้
ครับ
feeling มาก ๆ ตัวนี้ครับ
มีอะไรโดดเด่นอีกไหมฮะสำหรับ Mini Countryman แล้วก็
โอเคครับ เนื่องจากคันนี้เขาไม่ใช่Countryman ปกติ จะเป็นรุ่นที่เป็น Highland Edition นะครับ เขาได้inspire มาจากทางเทือกเขาทางตอนเหนือนะครับของทางไอซ์แลนด์นะครับ ก็แน่นอนการตกแต่ง trim รอบคันนะครับ จะเป็นสี Piano Black หรือสีดำเพิ่มความสปอร์ตดุดันนะครับ กรอบไฟหน้าโลโก้นะครับมือจับกระจังหน้าทุกอย่างดูสปอร์ตดูดุดันนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับตัวนี้โลโก้ S ผมเล่าไปแล้วเรื่องของบ่งบอกถึงความแรงสำหรับตัวนี้นะครับมาดูล้อกันนิดหนึ่งครับมาด้านข้างกันล้อนะครับเป็นล้อขนาด
นี่ฮะล้อ
18 นิ้วนะครับขนาดยาว
ครับ
225 50 18 นะครับและตรงนี้ตรงกลางโลโก้เป็นแบบ mini spinner เห็นไหมหมุนได้แต่เวลาขับจริงๆเขาจะไม่หมุนเขาจะอยู่นิ่งๆ
อืมเท่เท่
เทคโนโลยีเอามาจากเหมือนโรลส์รอยครับผม
อืม
ขอแน่นอนว่ามินิเราก็อยู่ภายใต้การดูแลของ BMW ที่เป็นเจ้าของโรลส์รอยก็มีการ sharing เรื่องของเทคโนโลยีกันนะครับ
อ่ะโอ้โห
ครับ นี่คือเรื่องลายตกแต่งทางเทือกเขาครับทางไฮแลนด์นะครับนี่นะครับ หูกระจกสีดำสปอร์ต rack หลังคาข้างบนตกแต่งได้ติด rack จักรยานขนของได้หมดสาย camping ต้องบอกถูกใจอย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้ด้านหลังครับมีโลโก้ครับ Countryman ครับ Cooper S ทุกอย่างเป็นสีดำทั้งหมดนะครับและไฟท้ายตรงนี้นะครับนี่
โอ้โห
บ่งบอกถึงความเป็นมินิ Union Jack เปิดกลางคืนเวลาจอดรถติดๆนั้นเห็นได้แล้วเป็นธงจากอังกฤษถูกต้องครับเท่มากๆตัวนี้
Union Jack เท่ นะ
นะครับนี่ท่อคู่
ท่อไอเสียแยกนะครับ
ครับผม
สองฝั่งไม่ธรรมดามี diffuser ให้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับมีเซ็นเซอร์ให้มีกล้องให้คันนี้ครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ฮะ
ข้างในก็เป็นสามารถใช้เท้าเตะเปิดปิดได้นั่นเอง ขออนุญาตครับ
ไหนลองเชิญครับ
ด้านหลังครับ
โอ้พื้นที่
เยอะครับ
ใช้ได้สองชั้นนะฮะอันนี้สองชั้นนะฮะ
ครับผมมีข้างล่างอีก
แม่ นี่ฮะมีข้างล่างอีกนะครับนี่
นะครับ
นะครับเบาะพับ
พับได้ครับ
ลงได้นะครับถ้าเกิดอยากจะบรรทุกเยอะไปกันสองคนสบาย
ใช่ครับ
นะโอ้โหนี่ครับ
ถังน้ำมันครับเป็นน้ำมันเบนซินตัวนี้ความจุ51ลิตรก็เติมเต็มถังก็วิ่งได้ประมาณ600กิโลครับขึ้นอยู่กับเราขับ กลางคืนมีโลโก้มินิเห็นไหมครับนี่
นี่ฮะมาจากไฟตรงนี้นะฮะ
สวยๆ มาจากไฟครับด้านในครับเปิดเข้ามาครับโทษนะครับนี่ กลิ่นอาย feeling interior เราต้องบอกว่าคลาสสิกนะครับปุ่มเปิดทุกอย่างแบบ toggle switch feeling เหมือนในเครื่องบินนะครับ จอแอร์ทุกอย่างยังแยกกันอยู่ครับใช้งานง่ายการใช้งานฟังก์ชันทุกอย่างเป็นแบบ friendly user ครับใช้งานง่ายครับ คนที่แบบไม่รู้เรื่องรถขึ้นมาแป๊บเดียวเรียนรู้ง่ายตัวนี้คนที่
Feeling เหมือนเครื่องบินทุกอย่างนะฮะแต่ว่าไม่มีแอร์โฮสเตสนะครับ
ครับ <laughs> ครับผม
คุณต้องหาเองนะ
ใช่ครับวันนี้ เห็นไหมครับขึ้นลงสบายครับ
โอ้โห
feeling การนั่งเหมือนเราขับโกคาร์เลยครับสนุกแน่นอนตามสไตล์ตามแบบเอกลักษณ์ของ SAV
โอเค แล้วช่วงนี้เป็นไงฮะ
ครับผม
น้องช้าง ได้รับความสนใจเยอะไหมคนมาลองรถ
ถูกต้องเลยครับช่วงนี้นะครับคนก็จะมาลองเรื่องของ
เยอะไหม
feeling การขับเยอะมากเพราะว่าจะมี feedback เรื่องของช่วงล่างเอ๊ะเคยขับเคยได้ยินเคยฟังมาเรื่องของช่วงล่างมีความแข็งแต่ตอนนี้อยากให้ทุกคนมาลองขับดูจริงๆว่าตัวนี้ช่วงล่างมีการปรับปรุงดีขึ้นเยอะอยากให้มาลองครับเพราะเขาจะว่า
อ่า
feeling เรื่องของช่วงล่างแข็งไม่แข็งนั้นแล้วแต่คนเวลาทานอาหารคนนึงบอกเผ็ดคนนึงบอกไม่เผ็ด
อืม อืม
ต้องลองครับตัวนี้ซึ่งขับแล้วรับรองว่าติดใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้
อ่า งั้นเดี๋ยววันหลังผมต้อง มาลองเทสหน่อย
ได้เลยครับยินดีเลยครับมาถามหาผมได้เลยครับ
นี่นะฮะขุนช้างของเอกมัยนะฮะอยู่ที่นี่นะฮะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะ
ครับ
ฝากอีกไหมครับ ตกหล่นอะไรหรือเปล่า
โอเค โอเค ถ้าสุดท้ายก็ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางครับว่าจะเป็น Line Official หรือ Facebook หรือถ้าสามารถโทร 1286 Millennium Auto Connect 027116666 นะครับก็มีอะไรก็สอบถามได้ครับยินดีเลยพร้อมส่งอยากดูแลครับ
ฮะ คุณช้างครับ
ครับ
ยังไงเนี่ยนะมา ดูมินิแล้วเนี่ย แล้วก็ใครที่ชอบหรือว่าชื่นชมรถมินิเนี่ย ก็คงต้องรุ่นนี้นะ3ประตูเนี่ยแต่ว่าแหมบางคนอาจจะบอกว่าราคามัน สูงเหลือเกินแต่ว่าราคามันสูงมันมีข้อดีอะไรยังไงตรงไหนฮะ
สำหรับรุ่นที่เป็นมินิเปิดประทุนรุ่นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับต้องบอกว่าใครที่กำลังแบบเป็นนักสะสมชอบแบบขับรถที่ไม่เหมือนใครดีกว่าแล้วชอบแบบไปอารมณ์เหมือน Sunday Drive ไป Car and Coffee อย่างเงี้ยครับผม
อ่า
ผมแนะนำรุ่นนี้นะครับ Mini Convertible Soft Top หลังคาผ้าใบคันนี้ต้องบอกว่าขับแบบคิดดูขับช่วงวันหยุดไปเที่ยวเขาไปทะเลไปกัน2คนอย่างนี้ได้
อืม อืม
feel มากๆครับเพราะตัวนี้ราคาก็คุ้มราคาเมื่อก่อนตัวนี้ตั้งไว้อยู่3ล้านกว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่2,690,000 บาทนะครับ
โอ้โห
หรือนะครับก็คือดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 5 ปีนะครับผมแล้วก็เรื่องของ MSI ก็ให้ 10 ปีเช่นกันพร้อมกับ warranty 5 ปี
อืม
คุ้มมากคิดดูพี่แค่นี้สี BRG British Racing Green เอกลักษณ์ความเป็นอังกฤษสีเขียวชัดเจนตัดกับ interior ข้างในที่เป็นสีน้ำตาลเป็นแบบ melt brown ลวดลายต่างๆนั้น detail เขานะครับก็จะเป็นแบบ diamond cut สวยเป็นหนังแท้นะครับตัวนี้หนัง Nappa เนี่ยทุกอย่างคอนโซลตกแต่งเป็นสีน้ำตาลตัดเทาสลับดำบ้างโคตรได้ feel
อืม
ขับเปิดประทุนแล้วแบบ เนี่ยต้องคันนี้ คือใครที่มี inspire หรือมี
นี่ฮะคือ
passion แบบนี้ผมแนะนำหลังคาก็เวลาปิดนะครับก็จะมีลวดลายเป็น Union Jack เหมือนกันตรงนี้
นี่ โอ้โห
สวยคันนี้
เท่เท่
แนะนำเพราะว่า
นะ
ก็สีก็เหลือไม่เยอะเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้
คือ เรียกว่ารถแบบรถฮันนีมูนสวีทเนี่ยเหมาะ2คนแล้วก็ถ้า2คนนั้นมีลูกอ่อนนี่ก็คาร์ซีทนี่ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะแต่นี้เป็นแบบ
ใช่ครับผม ค่ะ
convertible เปิดหลังคา
ใช่ และ car seat ก็ติดตั้งง่ายด้วยพี่เปิดประทุนปุ๊บสวมลงมาได้เลยแบบนี้
ใช่ไหม สวมลงไปได้เลยแล้วราคามันเป็นยังไงฮะผ่านไปหลายๆปี
ราคาตัวนี้ใช่ราคาที่ผมบอกมันเป็นรถที่น่าสะสมราคาแข็งที่สุดในกลุ่มบรรดามินิเราก็ว่าได้ครับส่วนใหญ่จะซื้อเก็บยาวๆ
อ่า
เพราะพวกนี้ส่วนใหญ่นานๆทีขับทีแบบพอ feeling แบบช่วงหน้าหนาวที่จะถึงเงี้ยซื้อมาขับเล่นโหโคตรได้
อ่า ครับ
feel คันนี้แนะนำเลย
อ่า
แนะนำซื้อผมก็อยากได้มากไม่ซื้อผมซื้อเองคันนี้อยากได้ครับผม
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคือราคาแพงจริงนะฮะแต่ว่าในความแพงมันมีข้อดีของมันอยู่นะครับ option การขับขี่ก็สนุกนะครับมีเกียร์
ครับ
paddle shift ให้นะฮะเป็นรถแบบgetaway ไปเที่ยวเปิดหลังคาได้ที่สำคัญนะอย่างที่คุณช้างบอกราคาเนี่ย ตกลงไม่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเก็บไว้นานๆเนี่ยก็เรียกว่าคุ้มนะครับส่วนถ้าใครไม่ชอบหลังคาแบบ convertible ไม่อยากจะรับลมหรืออะไรก็แล้วแต่มีแบบหลังคาแข็งให้ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ ส่วนนี้นะฮะก็โอ้โหนี่เป็นหลังคาแบบ hard top แล้วก็มันเขียวอังกฤษจริงๆนะฮะแบบ
ครับ
เปิดประทุนนะฮะ convertible ถ้าใครสังเกตนะฮะตรงนี้จะเป็นสีดำ
ใช่
ใช่ไหมแต่
ใช่
hard top ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับหลังคาขาวโอ้โหกระจกสองข้างขาวอะไรมันจะเท่ขนาดนั้น
ก็เรียกได้ว่าคันนี้เป็นรถ iconic ของทางมินิเราก็ว่าได้นะครับผมเป็นรถที่ถ้าใครเคยดูเรื่องของหนัง The Italian Job
อ่าใช่
หรือ Mr. Bean หรือว่า The Pixel ต่างๆนานานี่แหละเขาก็ดึง DNA มาเอามาใส่ตัวนี้ทั้งหมดนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นรถที่คลาสสิกขับสนุก
อืม
Go Kart Feeling แบบ original ชัดเจนต้องรุ่นนี้นะครับคือขับได้ยุทธสุวรรณก็ได้
อืมอืม
เห็นอย่างผมสูง 189 เนี่ยเชื่อไหมพี่ผมสามารถนั่งขับข้างในได้ไม่ลำบากด้วยภายนอกอาจจะดูเล็กนะแต่พอเราเข้าไปข้างในปุ๊บ
อืม อืม
สบายเพราะมินิเราฉลาดในเรื่องของการดีไซน์เรื่องของประโยชน์การใช้สอยพื้นที่ข้างในให้อย่างคุ้มค่านะครับตัวนี้
อ่า อืมนะเพราะฉะนั้นข้อดีนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะของรถเล็กโดยเฉพาะถ้าขับในเมืองนะฮะมันขับแคล่วคล่องนะฮะมันขับง่ายนะครับแล้วถ้าเป็นมินิเนี่ยมันอาจจะเป็นรถเล็กราคาถ้าเทียบกับรถเล็กอีกหลายๆยี่ห้อมันอาจจะสูงหน่อยแต่มันมีเหตุผลของมันนะครับมันมีความคลาสสิกของมันมันมี
ใช่
DNA ของมินิอยู่แล้วก็อย่างที่บอกนะไม่ว่าจะเป็น Italian Job Mr. Bean ฮะถ้าคุณจะไปหารถแบบ Mr. Bean เลยเนี่ยมาขับทุกวันนี้เนี่ยอาจจะหายากหน่อยแล้ว performance สำหรับการขับขี่ในท้องถนนทุกวันนี้มันอาจจะ ไม่ได้ up to date นะเพราะฉะนั้นทางเลือกอย่างหนึ่งก็คือแบบนี้
ใช่ ใช่เลยถูกต้อง
นะฮะก็
และเรื่องของราคาพี่
โอเค
ราคาตัวนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ทราบกันตัวนี้นำเข้าจากอังกฤษราคาเมื่อก่อนก็จะสูงนิดนึงนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เวลานี้ราคานี้จะอยู่ที่ 2,290,000 บาทนะครับจากเมื่อก่อนเกือบ
โอ้ลงมาเยอะ
3 ลงมาเยอะพี่
ครับ
ได้มินิแบบนี้ไปขับมีหลายสีให้เลือกเลย
ครับ
และนะครับหรือดอกเบี้ยเนี่ย 0% นานสูงสุด 5 ปีแล้วก็มาพร้อมกับ
MSI อีก
MSI 10 ปี warranty อีก 5 ปีนะครับผม
อืม
เนี่ยขับยาวๆให้เราดูแลให้
เอ๊ะมี MSI 10 ปีนี่มันคุ้มจริงๆนะ
คุ้มครับผม
คือขับไปนี่ไม่ต้องคือยิ่งถ้าใช้ขับทุกวันนะครับมันขับไปเนี่ยมันไม่ต้องเรียกว่าอะไรมันไม่ต้องมาห่วงเลยว่าเดี๋ยว ยังไงนะ
เรื่องของ
ชิ้นส่วนชำรุดแล้วเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์เปลี่ยนอีกแล้วอะไรนี่ cover
เขา cover ให้ขับไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีเปลี่ยนไส้กรองทุกอย่างอันนี้เราดูให้รวมถึงที่อย่างที่ปัดน้ำฝนแบตเตอรี่ก็อยู่ใน
ใช่ไหม ครับ
warranty ทุกอย่างนั้นเรา include อยู่แล้วคือขับสบายใจมีปัญหาอะไรก็ขับเข้ามาที่เอกมัยได้
อืม นะก็ขับเข้ามาได้นะฮะมีรถสวยๆนะฮะมีหนุ่มหล่อๆนะฮะคอย
<laughs>
ดูแลที่ มินินะฮะมิเลเนียมออโต้เอกมัยวันนี้ขอบคุณคุณช้างด้วยนะครับ
ยินดีเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากคร
ครับผัมขอให้ขายได้เยอะๆครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผม
บขอบคุณครับ สาธุขอบคุณครับ